ประเด็นต่อไปค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศค่ะ อิสราเอลยืนยันการเสียชีวิตของนายยายาซินวาจากปฏิบัติการในฉนวนกาซาและประกาศว่าชัยชนะครั้งสำคัญนี้คือจุดเริ่มต้นของจุดจบในสงครามค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเทอาวีฟประเทศอิสราเอลว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลแถลงยืนยันการเสียชีวิตของนายยายาซินวาผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการเผชิญหน้ากับทหารอิสราเอลในฉนวนกาซาค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้นำอิสราเอลยกย่องทหารทุกนายในปฏิบัติการและแสดงความเชื่อมั่นว่าการสังหารซินวาจะสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับกลุ่มฮามาสพร้อมกับกล่าวว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบให้กับสงครามในฉนวนกาซาแต่เน้นย้ำว่าสงครามยังไม่ยุติโดยปฏิบัติการทางทหารจะดำเนินต่อไปเพื่อบดขยี้กลุ่มฮามาสให้สิ้นซากและช่วยเหลือตัวประกันที่ยังคงอยู่ในฉนวนกาซาค่ะ ขณะที่กองทัพอิสราเอลนะคะออกแถลงการณ์พร้อมทั้งเผยแพร่คลิปว่าทหารซึ่งกำลังปฏิบัติการในเขตราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาพบกับชาย3คนที่มีท่าทีต้องสงสัยจึงเกิดการยิงต่อสู้กันชาย2คนเสียชีวิตเหลือเพียงชาย1คนที่อยู่ในสภาพได้รับบาดเจ็บสาหัสหลบหนีเข้าไปในอาคารหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่มีการต่อสู้ หลังจากนั้นนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่โดยใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนแล้วก็พบกับผู้ต้องสงสัยจึงมีการยิงต่อสู้กันอีกครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถวิสามัญชายคนดังกล่าวได้และผลการชันสูตรในเบื้องต้นบ่งชี้ว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือซินวาวัย 61 ปีที่เพิ่งได้รับตำแหน่งผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสต่อจากนายอิสมาอิลฮานิเยซึ่งเสียชีวิตเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากปฏิบัติการของอิสราเอลในอิหร่านค่ะ ขณะที่ด้านกลุ่มฮามาสนะคะก็ยังไม่มีท่าทีอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้แต่ว่าทางด้านทำเนียบขาวเผยแพร่แถลงการณ์ของประธานาธิบดีโจไบเดนยกย่องความสำเร็จของอิสราเอลในการสังหารซินวาเนื่องจากอุปสรรคสำคัญที่สุดตอนนี้ได้หมดไปแล้วค่ะ